ขอโอกาสครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ขอเจริญพรนะคุณชัยแล้วก็ทีมจิตอาสา ขอเจริญพรกับคุณหมอ <laughs> คุณเจ้าของสถานที่คุณออฟคุณแจ็คนะเจ้าของฐณิชารีสอร์ท ขอเจริญพรพวกเราที่สนใจใฝ่ในการศึกษาทุกท่าน ก็ชื่อพระอาจารย์ครรชิตพระอธิการครรชิตก็ได้นะอกิญจโนอยู่วัดวีระวงศาราม ที่ทำเรื่องนี้เพราะว่าเห็นความต่างระหว่างผู้ป่วย ที่ไม่มีการเยียวยาใจหรือว่าไม่มีหลักในการเยียวยาใจ กับผู้ป่วยที่มีหลักในการเยียวยาใจเนี่ยมันต่างกันมาก เพราะว่าเมื่อปี 2549 พระอาจารย์ได้มีโอกาสอุปถากหลวงพ่อคำเขียน ที่ท่านป่วยอยู่ในห้อง ICU จุฬา นั้น ครูบาอาจารย์ท่านทำให้เราเห็นในจุดว่า คือผู้ที่มีธรรมผู้มีธรรมเต็มเปี่ยมในหัวใจแล้วก็ความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ไม่ได้มีอะไรกับท่านเลยเข้าใจไหม เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันต่างกันอะในห้องเดียวกันด้วยนะ ในห้องเดียวกันนะ ห้องเดียวกันนะหลวงพ่อคำเขียน นะแบบว่าหายใจไม่ออกแล้ว ต้องใส่ท่อเข้าไป กระบวนการทุกอย่างเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้แสดงความเป็นทุกข์เลย ถอดท่อออกหลวงพ่อยิ้มกับพระอาจารย์ นะ คุยกันได้เลยอ่ะ เข้าใจไหม หลวงพ่อบอกนะดูสิคนป่วยอาจารย์อาทิตย์ดูคนป่วยดิ แล้วก็บอกหันไปมอง ใครรู้ไหม ญาติโยมอ่ะ เคาะประตู <laughs> เคาะห้องน้ำตาไหลร้องไห้กัน นั่นนะคนป่วย คนนอนอยู่นะไม่ได้ป่วย เข้าใจไหมแล้วก็บอก นะหลวงพ่อแบบแล้วหลวงพ่อแสดงให้เราเห็นหลายๆอย่าง และในขณะเดียวกันในระหว่างที่ดูแลหลวงพ่อพระอาจารย์ก็เห็นอีกข้างๆเตียงข้างๆที่เราได้ใช้สิ่งที่เขามีอยู่คือเป็นบทเคสแรกเลยกับการที่แบบเต็มที่การนำทาน เอาบุญกุศลที่เขาเคยสร้างใส่บาตรทุกเช้า ปฏิบัติสมาธิภาวนาที่เขาเคยทำมาจนอายุตั้ง80 กว่าเนี่ย เอาสิ่งนั้นมาน้อมกลับเข้าไปให้เขาระลึกถึง เมื่อเราได้เรื่องราวจากลูกๆของเขาว่าแม่เขาทำอะไรมาบ้างแล้วเราเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะย้อนกลับไป จากอาการที่ชักกระตุกอยาก นั่นน่ะทุกอย่างมันเปลี่ยนแล้วสงบทันที สงบแล้วจากไปอย่างสงบมากเลยอะ เมื่อเขาได้ระลึกถึงบุญกุศลของเขา เราจึงเชื่อมั่นเลยว่าเฮ้ยนี่ไง ที่พระพุทธเจ้าทรงทำมา 2,600 ปี คนที่ทำ palliative care คนแรกของโลก ที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์คือพระพุทธเจ้า ท่านดูแลพ่อของท่าน พระเจ้าสุโธทนะท่านได้ส่ง พ่อของท่าน ท่านดูแลพระที่ป่วยไข้ ท่านดูแลจิตวิญญาณของใครหลายๆคน พระอาจารย์เห็นว่านี่คือวิธีการในการที่จะทำให้ พระเราเนี่ยกลับมาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณจริงๆ พระธรรมของพระพุทธเจ้าให้ผลอยู่ แต่ทำไมเราจึงหาหนทางนั้นไม่เจอ เราก็ไม่ได้ใช้เรื่องเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องเลยกับการเยียวยาเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย นั่นแหละคือสิ่งที่พระอาจารย์ทำมาแล้วก็ เริ่มต้นมาเรื่อยๆ ก็มีทีมนะก็เริ่มแรกๆพระอาจารย์ก็พูดไปเรื่อย <laughs> พูดไปเรื่อยๆเนี้ยพูดไปจนกระทั่ง ยืนยันอ่ะ ก็มีกลุ่มครูโยคะกลุ่มพี่เงาะกลุ่มครูดนเข้ามาเริ่มกันก่อนแล้วมาร่วมงานกันก่อนนะ เห็นดีเห็นงามด้วยกันก็ทำไปด้วยกันแล้วจะเห็นว่าเริ่มมีการคิดเรื่องนี้ออกไปมากขึ้นมากขึ้นนะ ต่อมาก็มาเจอกับคุณชัย คุณชัยก็ดำริเรื่องการทำ ICU กันเรามาทำที่ชื่อ ICU เนี่ยเพราะว่าเรา ไปเปิดบูธที่สยามพารากอน เขาจะเปิดบูธชื่อว่าโครงการส่งเสริมบทบาทพระสงฆ์โรงพยาบาลและชุมชนในการเยียวยาจิตใจผู้ป่วยเรื้อรังและระยะสุดท้ายคุณคิดดูอ่ะ2 บรรทัดคนเดินผ่านอ่านยังไม่จบเดินผ่านไปแล้ว เข้าใจอ่านชื่อบูธยังไม่จบเลยเดินผ่านไปแล้วอ่ะคุณชัยแล้วบอกพระอาจารย์เอาไงดีอ๋อมันโดนๆหน่อยอ่ะคุณชัยก็บอกคุณชัยแล้วว่าเอา ICU ไหม ICU เฮ้ยมันโดนนะเพราะเวลาพูดถึง ICU ปุ๊บคนจะคิดถึงห้อง ICU ใช่ไหมแต่ไม่ใช่มันพ้องเสียง ICU แปลว่าฉันเห็นคุณจริงๆมันมาจากคำว่า I see you I listen you I understand you ฉันเห็นคุณฉันได้ยินคุณและฉันเข้าใจคุณ เนี่ยนี่คือรวมลงมาหมดทั้งหมดตรงนั้นแล้วก็เลยคำนี้ขึ้นมาเนาะแล้วก็เดินทางกันมาอย่างเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวก็จะไปโน่นต่อ <laughs> เดี๋ยวก็จะไปที่ระนองต่อนะ ปลายเดือนนี้ไประนองต่อไปสร้างทีมให้โรงพยาบาลระนองกับเครือข่ายเขา สร้างทีมให้โรงพยาบาลเพื่อดูแลผู้ป่วย นะ เดือนนี้มี3
โรงพยาบาลสงฆ์แล้วก็โรงพยาบาลสุพรรณบุรี
มีสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีเดือนนี้ด้วย โอ้แปลว่า
ระนองเดือนหน้าครับ
ระนองเดือนมีนา
ระนองหลังสงกรานต์
เอาแล้วสิ เดี๋ยวกลับไปดูเดี๋ยวไปดูคิวงาน เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน มันเยอะมากจนอาจารย์ชักมึนๆหัว จนแบบว่าสมุดได้อัปเดตกันทุก2 วันนะ นี่เมื่อวานเมื่อเช้าก็มีโทรมานี่ไง ต้องอัปเดตเดี๋ยวขอก่อนเชิญจ้ะเดี๋ยวเข้าสู่กิจกรรมเลยเนาะ
เดี๋ยวขอเบรกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้เข้าสู่กิจกรรม อยู่ยังไงให้สบาย
อยู่ยังไงให้สบายตายยังไงทำยังไงให้ตายสงบโอเค
ครับ
เอาเบรกก่อนจ้า
ครับ เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวกราบพระพร้อมกันก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาพร้อมกันที่นี่ 10:25 นะครับ ฟังเสียงระฆังนิดหนึ่งด้วยนะครับ น้อมกายวาจาใจพร้อมแล้วกราบครับ
เราสรุปงานเข้ามาเนี่ย ฟ้า